Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ คุณลูกค้าสำหรับวิธีใช้ SO7 ใน EP ที่ 21 แล้วนะครับ ซึ่งใน EP นี้สำหรับสายบันเทิงเลยครับ สายบันเทิงคืออะไรเวลาที่เราเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธแล้วที่จะมีจตุพลได้แนะนำในช่องของ YouTube จตุพลแล้วในการเชื่อมต่อบลูทูธการฟังเพลงของเราคือสุนทรียภาพในการฟังเพลงครับก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงผ่านบลูทูธเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX เพลงผ่าน Spotify หรือว่าเพลงผ่านตัวรถที่มี USB เราสามารถเลือกได้แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานลำโพงออกนอกรถ เวลาที่เราฟังเพลงแบบนี้ครับ เรากำลังฟังเพลงอยู่แต่จตุพลจะไม่ได้ให้มีได้ยินเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่สามารถเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ได้นะครับ เราเลือกเพลงผ่าน JOOX Online Music ครับในการค้นหาโดยปกติแล้ว พอเราเลือกเพลงฟังแล้วลูกค้าจะเห็นคำว่าแสดงแสงสีเสียง ถ้าลูกค้ากดตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ตัวโหมดทุกอย่างจะต้องมีการเช็คครับว่าตำแหน่งอยู่ที่เกียร์ P หรือเปล่ารถไม่ได้อยู่ในเกียร์ว่างนะครับ อยู่ในเกียร์ P สถานะแบตเตอรี่เพียงพอแป้นเบรกไม่ถูกเหยียบ สัญญาณไฟฉุกเฉินไม่ติด แล้วเราก็ยืนยัน ใน 15 วิกระจกทุกอย่างจะลงมาทั้งหมด และเพลงที่เรากำลังเปิดอยู่จะเปิดลำโพงรอบคันรถ และเปิดลำโพงที่อยู่ด้านหน้าตัวรถเพื่อสำหรับปาร์ตี้ได้เลยครับ ลองไปใช้กันให้สนุกนะครับสำหรับวิธีใช้ S07 ใน EP นี้ต้องขอบพระคุณทุกคนมาก
ที่ค้นหามานาน
ที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามจตุพลด้วยนะครับ เอาไว้ปาร์ตี้ครับ สวัสดีครับ